ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเอาให้ชัดกับผมจัดทีมาการจนะไพรินทร์ครับเจอกันวันนี้นะฮะเรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมสรุปให้ฟังกันว่าข่าวตลอดทั้งวันนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนี้พาเข้าวัดกันหมดเลยฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดเยอะเหลือเกินนะฮะเรื่องเงินเงินทองทองด้วยยังไม่จบสำหรับดราม่าทิดกาโตะครับคุณผู้ชมครับสารภาพว่าเบิกเงินวัดไป หกแสน บาทแล้วก็จะนำไปคืนวัด หกแสน บาทเอาเงินวัดมาแต่กำลังจะเอากลับไปคืนท่ามกลางผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะมานั่งเป็นพยานกันเต็มไปหมดเลยนี่ฮะคืนเงินละนะฮะ มีทั้งฝ่ายปกครองมีทั้งนายอำเภอ แน่นอนครับแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เตรียมนำเงินเข้าบัญชีวัด ทนายมือทำคดีทุจริตเงินทอนวัดนั้นบอกว่าคดีนี้ทั้งทิดกาโตะแล้วก็ไวยาวัจกรวัดนั้นถือว่ากระทำความผิดนะฮะ แล้วออกมาจี้บอกว่าได้เวลาที่มหาเถรสมาคมจะได้ลงมาสังคายนาวงการสงฆ์หน่อย เชื่อมไปถึงข่าวที่สอง นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับเรื่องของวัดดังเมืองพิษณุโลกฮะขึ้นป้ายป้ายนี้ร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลา เข้ามาสร้างความวุ่นวายในเขตวัด มันจะเกิดอะไรขึ้นบอกวัดเป็นนิติบุคคลเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงานทุกวัดควรขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลา ตามไปถึงที่เลยแล้วไปดูว่าเจ้าอาวาสวัดนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร สาเหตุของการขึ้นป้ายนี้มาจากไหน แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือเอาลงแล้ว เอาลงอย่างเดียวไม่พอไม่มีเก็บไว้เป็นหลักฐานฮะไม่มีให้ดูเนื่องจาก เผาแล้วแล้วกลายเป็นจุนแบบนี้แล้ว <laughs> คุณดู แหม่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ติดตามพร้อมกันกับเอาให้ชัดครับ อ่ะได้เวลามาตามกันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับเราไปกันที่เรื่องของทิดกาโตะกันหน่อยนะฮะ ตอนนี้เรื่องถึงตำรวจปปปเรียบร้อยแล้วตำรวจปปปก็คือกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั่นเองนะฮะ บอกว่ากาโตะเบิกเงินวัดหกแสนปิดข่าวเฉาถ้าผิดจริงๆแล้วก็เตรียมดำเนินคดีอย่างแน่นอนตามกันหน่อยนะฮะ เริ่มต้นกันด้วยภาพภาพนี้นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดมังคลาราม หลังจากทิดกาโตะเนี่ยนัดหมายครับนำเงินหกแสนที่ยืมไปจากวัดเพ็ญญาติไปปิดข่าวเฉา ซึ่งก็ได้มีการทำหนังสือบันทึกแล้วก็มีพระเป็นพยานเซ็นรับรองเรียบร้อย งานนี้มีนายบำรุงยอดมณีครับนายกอบตกระเบียดฮะ คนกลางครับรับเงินไป หกแสน บาทจากอดีตพระกาโตะ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกอย่างนี้ฮะช่วง สิบโมงวันนี้ กาโตะได้ติดต่อมาหาแล้วก็บอกว่าจะคืนเงินที่เบิกไป หกแสน บาท ก่อนที่กรรมการวัดนั้นจะติดต่อมาครับส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่ดีกับวัดก่อนจะมีการนัดหมายกันเกิดขึ้น กาโตะนั้นยืนยันกับตัวเองครับบอกว่าไม่มีเจตนาจะเอาเงินวัดไปใช้แต่มีเหตุจำเป็นจริงๆซึ่งก็ยืนยันว่าจะคืนนะฮะเงิน หกแสน บาทที่นำมาคืนนั้นเป็นเงินส่วนตัวที่ฝากไว้กับผู้ใหญ่ที่นับถือ หลังจากนี้หากกรรมการวัดและก็รักษาการเจ้าอาวาสไม่ติดใจเอาความนั้นก็จะไม่มีการเข้าแจ้งความแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้ครับจะนำเงินไปฝากเข้ากับธนาคารเป็นบัญชีธนาคารของวัดนะฮะ แล้วก็จะถ่ายสำเนาเอกสารหลักฐานทั้งหมดสองชุดส่งมอบให้กับตัวแทนเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วติดประกาศไว้ที่วัดเพ็ญญาติต่อไปครับ
ถามตรงนี้แจ้งความหรือไม่นะ ผมบอกเลยว่าหนึ่งถ้าคณะกรรมการวัดเขาไม่ติดใจความ แต่ทางกฎหมายผมไม่แน่ใจนะ ถ้าคณะกรรมการวัดเขาไม่เอาความ มันก็น่าจะจบถามว่าเงินที่เขาเอาไปเนี่ยหกแสนจริงหรือไม่ ถ้าตรวจสอบว่าหกแสนเขามาคืนหกแสนแล้ว ผมถือว่าความรู้ผมนะ ผมถือว่าก็จบ เพราะเขาไม่ได้ประสงค์
อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นความรู้สึกผมใช้คำนี้นะฮะเป็นความรู้สึก คุณผู้ชมต้องอย่าลืมนะครับว่า คดีบางอย่างนั้นเป็นคดีที่แม้ว่า เจ้าทุกข์นั้นจะรู้สึกว่าไม่ติดใจเอาความแล้วเนี่ยแต่ขึ้นชื่อว่าคดีอาญาคุณก็ต้องลองพิจารณาให้ดีนะครับว่าคดีอาญานั้นๆเป็นคดีอาญาที่สามารถยอมความได้หรือเปล่าคือบางครั้งเรายอมอะเราผู้เสียหายเรายอมอะแต่แผ่นดินเขาไม่ยอมนะฮะแผ่นดินถือว่านี่คืออาญาแผ่นดินในขณะที่นายโชคดีนุมาศอายุเจ็ดสิบหกปีครับเป็นกรรมการแล้วก็ไวยาวัจกรวัดเพ็ญญาติซึ่งเป็นหนึ่งในสามรายชื่อที่มีสิทธิ์เซ็นเบิกเงินของวัดเนี่ยย้ำบอกว่าไม่ได้ผิดหวังในตัวกาโตะเลยเพราะว่าตอนบวชเป็นพระดีทำความดีไว้มากซึ่งเงินหกแสนที่เบิกไปเนี่ยก็ได้มาในช่วงที่กาโตะบวชเป็นพระหากจะยืมไปใช้ก็มองว่าไม่มีความผิดและทางกรรมการวัดนั้นคงจะไม่ไปแจ้งความเอาผิดอะไรด้วยย้ำว่านัดสถานที่คืนเงินแล้วแต่ไม่ขอแจ้งสื่อฮะ
เชื่อมันเออ
เออ แล้วทีนี้
เพราะว่านี่การแกขึ้นกับมากกว่าแกไม่ติดเลยกับอื่นวัดนะ ไอ้เรื่องอื่นช่วยตัวนู่นเหลือของแก พูดกันไหนอะไรแบบนั้น
ลุงผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังเลยเพราะแกทำประโยชน์นะกับวัดมาไม่แต่แกฝ่ายยืมหกเส้นหมดแกแกชายนะนี่นี่ความคิด
จ้ะ
แต่ไปเบิกกับอีกคนนึง
อืม
เพราะว่าเออพอแกตามแกได้มาเพราะแก
ค่ะ
ซึ่งแกใจทุยเออแกก็ห้ามาเท่ยนี่แกทำมาเท่ยเดี๋ยวกระจก
ลุงลุงไม่คิดจะแจ้งความหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออแจ้งความพลื้อแล้วก็ยืม
อืม
เดี๋ยวยืมแล้วก็จ่ายเลยแจ้งความก็อีกละ
ต้องศึกษาข้อกฎหมายดีๆเลยนะฮะคนเป็นไวยาวัจกรไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะพลาดได้เพราะว่าเรื่องราวบัญชีของวัดแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อย่างที่ขึ้นป้ายที่ตอนต้นรายการบอกไปที่ต่อต้านหมอปลาเนี่ยเดี๋ยวจะได้อ่านข่าวกันเนี่ยนะฮะบอกว่าอะไร บอกว่าวัดเป็นนิติบุคคล คำว่าวัดเป็นนิติบุคคลอันนี้อันนี้ต้องดูให้ดีเพราะว่าบัญชีของนิติบุคคลจะ กระทำอะไรต้องเช็คให้รอบคอบนะฮะส่วนพระคนกลางที่รับเงิน สามแสน บาทจากทิดกาโตะ แล้วนำไปมอบให้สื่อเนี่ยพบว่าถูกแจ้งจับในคดีฉ้อโกงครับ ฉ้อโกงนะฮะเบื้องต้นพบว่ามีหมายจับลงตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยศาลแขวงนครศรีธรรมราชระบุพระคนกลางนั้นเป็นผู้ต้องหาอย่างชัดเจนในความผิดเรื่องเกี่ยวกับเช็คนะฮะ เรื่องแรงนะฮะจ่ายเช็คเด้งครับ หมายจับหมดอายุความ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยอยู่ในสถานะหลบหนีซึ่งที่วัดก็ ไม่พบความเคลื่อนไหวของพระคนดังกล่าวนี่ไงนี่ไงนี่ไง นะเวลาพระมีคดีอาญาอยู่ในหมายจับเนี่ยมัน เป็นไปได้ยังไงที่เขาจะหายไปอ่ะ นะฮะเราต้องเช็คประวัติกันให้ดีๆนะครับขณะที่พระครูสิริธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชธรรมยุทธ์เนี่ยนะฮะ ได้มีหนังสือแจ้งพระครูอัคคธรรมโกวิทเจ้าคณะอำเภอฉวางธรรมยุทธ์ฮะเข้าตรวจสอบทรัพย์สินของวัดเพ็ญญาติหลังจากที่กาโตะเนี่ยยอมรับบอกว่านำเงินไปให้สีกาแล้วก็ให้พระคนกลางนั้นนำไปใช้ปิดข่าวเฉาเนี่ยนะครับ งานนี้มันไม่ควรจะจบในทางธรรมเท่านั้นเพราะมันคือความผิดทางโลกด้วย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบกปปปเนี่ยบอกว่าได้สั่งการให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงการเบิกถอนเงินของวัดอย่างละเอียดแล้วนะฮะ หากพบว่าการกระทำของอดีตพระกาโตะที่ขณะนั้นอยู่ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยเบิกเงินวัดไปเพื่อปิดข่าวเฉาจริงๆแน่นอนครับอันนี้ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแน่ๆซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คราวนี้หลายคนอาจจะรู้สึกและรู้สึกเหมือนผมจะสักทุกความจริงเมื่อตอนเย็นก็พูดไปแล้วว่าเฮ้ยได้เวลาสังคายนาวงการพระสงฆ์เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือเปล่าซึ่งเราก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆเนื่องจากในอดีตเคยทำคดีเงินทอนวัดมาแล้วนี่คดีใหญ่ฮะดราม่าเรื่องเงิน หกแสน บาทอดีตพระกาโตะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเราไปสอบถามกับท่านนี้ ท่านนี้คือทนายอนนบครับเป็นผู้ทำคดีทุจริตเงินทอนวัดมาหลายคดีเพราะทุจริตกันหลายวัดนะมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นโอ้ล้างบางกันใหญ่ตอนนี้ก็ยังไม่หมดไม่เฮี้ยนนะ การเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัวโดยกรรมการวัดมีส่วนรู้เห็นนั้นถือว่าเป็นความผิดของทั้งคู่นะฮะเป็นการเบียดบังทรัพย์ไปใช้เพื่อประโยชน์ในการทุจริตแล้วก็มาอ้างบอกว่าอดีตพระกาโตะนำรายได้เข้าวัดเป็นจำนวนมากข้อนี้ จริงๆแล้วมันไม่สามารถอ้างได้แม้ว่าความเป็นจริงมันจะเป็นแบบนั้นก็ตามแต่ในทางกฎหมายไม่สามารถใช้ข้ออ้างนี้มาประกอบเพื่อบอกว่า สมัยเขาอยู่ทำงานทำเงินให้เยอะมากเลยจริงๆเขาจะเอาไปใช้บ้างบางส่วนมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรแบบนี้อ้างไม่ได้ลองฟังเสียงทนายอนนบครับ
ที่เขา รับเงินของวัดมาเพื่อไปใช้ส่วนตัวเนี่ยในขณะที่เขาเป็น รักษาการเจ้าวาดเนี่ย อันนี้ผิดอยู่แล้วครับเข้ากับพรบคณะสงฆ์มาตรา สี่สิบห้า ก็จะไปเข้ากับความผิดนะครับในส่วนของเจ้าพนักงานในมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด คือเป็นเจ้าพนักงานผู้รักษาทรัพย์ และเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปใช้ในส่วนของไวยาวัจกรนะครับกาโตะแค่ยืมอ้างไม่ได้ฮะถ้าจะให้ยืมก็ให้ยืมเงินส่วนตัวกันสิฮะแต่ถ้าคุณเอาเงินวัดไปให้ผู้อื่นยืมเนี่ยไม่ใช่วัตถุประสงค์และกิจการของวัดก็เป็นการกระทำความผิดร่วมกันนับตั้งแต่เบิกถอนแล้วก็ยื่นเงินให้กันนั่นน่ะอันนั้นน่ะผิดแล้วเรื่องความดีที่ทำมาทำให้มีญาติโยมศรัทธาวัดนี้แล้วก็มีการถวายปัจจัยเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่เรื่องชั่วก็ต้องแยกแยะออกจากกันครับ
โอ้ คำพูดหลังนี่ท่อนหลังนี่มันใช่เลยนะฮะเราก็ต้องแยกแยะกันเพราะว่า สองก้อนนี้มันไม่ได้อยู่ก้อนเดียวกันนะครับสีขาวกับสีดำไม่ได้รวมตัวกันนะฮะมันวิ่งไปคู่ขนานกันขึ้นอยู่กับว่าท่อนไหนมันจะมากกว่ากันท่อนขาวหรือว่าท่อนดำ แต่ในบางทีแล้วแม้ว่าท่อนขาวจะมากกว่าก็จริงแต่เมื่อตกไปอยู่ในการกระทำความผิดบางทีท่อนขาวที่มากนั้นช่วยอะไรท่อนดำไม่ได้คือล้างล้างบาปไม่ได้บางทีนะฮะ มันต้องแยกออกจากกันนี่คือวิธีการพิจารณาทางโลกครับซึ่งเป็นวิธีการพิจารณาที่ควรจะเอาไปใช้กับคนทั้งหมดบนโลกแม้ว่าสถานะนั้นอาจจะดูว่าพิเศษขึ้นมาหน่อยก็ตาม เอ้าคุณผู้ชมครับ จากเรื่องเรื่องนี้นะฮะ เอ่อเราไปฟังเสียงประกอบอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเคสนี้เมื่อที่เทียบกับเคสของเงินทอนวัดแล้วเนี่ยสังคมเนี่ยมองว่าสองมาตรฐาน แล้วมันสะท้อนปัญหากฎหมายฉบับปัจจุบันที่ใช้อยู่นะฮะซึ่ง เป็นกฎหมายที่ ผลิตออกมานานมากแล้วแม้ว่าจะมีการแก้ไขเมื่อสักปีประมาณสัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้วแต่ว่านะ บทบาทในการตรวจสอบเกี่ยวกับพรบคณะสงฆ์เนี่ยมันอาจจะ ไม่ทันยุคทันสมัยแล้วหรือไม่อย่างไร ลองฟังทนายอนบสะท้อนอีกสักครั้งครับ
โดยกฎหมายแล้วเนี่ยสำนักพุทธก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะทำทันที แต่มีหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์ดังนั้นในโครงสร้างการปกครองตามพรบคณะสงฆ์ในฉบับปัจจุบันเนี่ย มันเป็นบทบาทของมหาเถรสมาคมต้องสั่งการลงไปตามลำดับชั้นถ้า เขาไม่ทำก็เปรียบเทียบกับคดีเงินทอนวัดที่ผมเป็นทนายความอยู่ หลวงพ่อวัดผมเข้าสู่กระบวนการจนพิสูจน์แล้วว่ามันไม่มีทุจริต ด้วยข้อหาเดียวกันเนี้ยฮะ ก็จะเป็นสองมาตรฐาน หรือเป็นมาตรฐานแบบไหนหรือเปล่าถ้าเรื่องนี้มันมันไม่เกิดการตรวจสอบการทำกันขึ้นมาถ้าสององค์กรนี้นิ่งเฉยก็ถือว่า เป็นเจ้าพนักงานเหมือนกันนะครับอย่าละเว้นกันแล้วกัน
อ้าวนี่แหละครับก็ต้องขอบคุณทนายอนบด้วยนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ทนายอนบให้สัมภาษณ์วันนี้นั้นถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ได้เวลาที่เราจะสังคายนากันแล้วล่ะผมไม่ทราบจริงๆนะฮะอันนี้ต้องขออภัยว่าพรบคณะสงฆ์ฉบับแก้ไขล่าสุดนั้นปีอะไรแต่ว่าดูเหมือนว่าเมื่อแก้ไขแล้วนั้นมันไม่สามารถที่จะลดจำนวนการกระทำความผิดลงไปได้เลยในทางกลับกันมันสวนทางแล้วมันวิ่งขึ้นด้วยซ้ำคุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามีข่าวเกี่ยวกับพระทุกวันนะฮะ เปลี่ยนกรณีไปเรื่อยๆเปลี่ยนตัวละครในเรื่องไปเรื่อยๆได้เวลาแล้วล่ะครับจะทำอย่างไรกันดี มหาเถรสมาคมจะลงมาตรวจสอบเรื่องนี้ไหมเพราะว่าเป็นองค์กรหลักในการที่จะพิจารณาพิพากษาตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของวินัยนะฮะ แล้วก็ต้องสังคายนากันต่ออีกเกี่ยวกับเรื่องของทางโลกว่ากฎหมายในทางโลกโดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญานั้นจะมีอำนาจเข้าไปเอาผิดขนาดไหนไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็คือทำผิดเมื่อตอนเป็นพระสงฆ์จากนั้นสึกสึกปั๊บความผิดโดนลดทอนลงซะอย่างนั้นทั้งทั้งที่จริงๆแล้วควรจะเต็มจำนวนไม่ควรจะลดทอนทั้งสิ้น เราไปดูกันต่อฮะ พระที่ดีไม่จำเป็นต้องกลัวการตรวจสอบอย่างเช่นกรณีนี้เจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามที่พิษณุโลกฮะ ยอมรับว่าอะไรสั่งทำป้ายต้านหมอปลาอ้างว่าอินกระแสโซเชียลไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแค่อินกระแสโซเชียลเท่านั้นภาพนี้ไปขึ้นในเพจดังอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สอง ปรากฏภาพแล้วก็ข้อความบอกว่าร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลาเข้าไปสร้างความวุ่นวายในเขตวัดหากฝ่าฝืนเข้าไปบุกค้นที่วัดไหนต้องฟ้องศาลทุกวัดผิดถูกไปว่ากันที่ศาล ไม่เช่นนั้นหมอปลาจะย่ำยีพระตลอดไป อ้าวเรื่องนี้ถ้าว่ากันไปตามกฎหมายก็เรื่องหนึ่งว่ากันไปตามความรู้สึกก็อีกเรื่องหนึ่งเราไปดูรายละเอียดกัน ป้ายนี้ถูกติดตั้งอยู่ที่วัดใหม่พรหมพิรามพิษณุโลก ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบว่าป้ายนั้นถูกปลดออกหมดแล้วครับ ตั้งแต่ตอนเช้ามืด เอาไปเผาเรียบร้อยแล้วด้วย เนี่ยเดี๋ยวมีร่องรอยการเผาให้คุณเห็นด้วยนะฮะไม่ไม่ได้เอาลงมาปั๊บแล้วก็เอาไปเก็บพับๆไว้แล้วก็ซ่อนไว้ที่ไหน สสารหายไปจากโลก จริงๆไม่ได้หายไปจากโลกนะยังอยู่นะครับยังอยู่แต่แปรรูปแบบไปแต่ว่าไอ้ที่ป้ายเนี่ยมันแปรรูปแบบไปเรียบร้อยแล้วกลายเป็นเถ้าถ่านแบบนี้ นะขณะที่ พระครูธีรศาสตร์กิจจาธรเจ้าอาวาสครับ บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งทราบเรื่องเมื่อคืนทางวัดก็เลยเร่งเอาออกทันทีทางวัดไม่ทราบด้วยนะว่าใครนำมาติดไว้เพราะว่าปกตินั้นที่วัดจะมีพระหกรูปครับคาดว่ามีมือดีมาแอบติดไว้ช่วงเวลาประมาณสักเย็นของวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมามาแอบติดไว้คุณผู้ชมครับ การติดป้ายหน้าวัด แอบติดได้ไหมถามนี้ก่อน มีคนมาแอบติดไว้โยม ตั้งแต่เย็นวันนู้นน่ะสองพฤษภาคมที่ผ่านมา มีคนมาแอบงุบงิบติดไว้ของแบบนี้แอบติดได้เลย ฮะ ไหนเดี๋ยวก่อน ของแบบนี้เวลาติดตั้งใช้เวลาพอสมควรน่ะ ไอเวลานะตรงนั้นแล้วติดอยู่ ตรงกำแพงวัด ใกล้ๆกับซุ้มอ่ะ ซุ้มประตูทางเข้าวัดแล้วป้ายใหญ่ขนาดนี้ มันแอบติดไม่ได้นะคุณ และถ้าใครรู้ว่าแอบติดก็ก็งงเหมือนกันนะ รู้ว่ามีการแอบติดด้วย แล้วป้ายมันต้องมีคนสั่งทำนะฮะ ต้องย้อนกลับไปดูว่าใครสั่งทำแล้วเบิกจ่ายใช้เงินของอะไรในการทำป้ายนี้ มันก็จะชัดเจน หมอปลาบอกว่า มีคนส่งข้อมูลมามากพอสมควรครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระบางรูปในวัดนี้ ตกดึกชอบฉันหมูกระทะแล้วก็ดื่มเหล้า
อันนี้
แต่จะจริงเท็จอย่างไรยังไม่ขอปรักปรำนะ ก่อนจะเอ่ยปากบอกว่าหากมีเวลาก็จะขอไปกราบแล้วก็ทำบุญที่วัดแห่งนี้เพราะว่าได้คุยกับป้ารัตนาบอกว่าจะนำเงินที่ได้จากการรีวิวสินค้าป้ารัตนามายังไงเนี่ย
มีคน
เออเอาจะนำเงินที่ได้จากการรีวิวสินค้าไปช่วยจ่ายค่าป้ายที่นำมาติดตั้ง
ไปครับแต่ไม่รู้จะ
แต่เสียหาย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ที่ติดได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้นฮะ
เอาตังค์มาจากค่าป้ายให้ ตอนนี้มันมีกระแสเข้ามาว่าตัวของเจ้าอาวาสเองเนี่ย อันนี้ มีผู้เสียหายร้องเรียนมาเมาครับเมากินหมูกระทะอะไรไม่รู้ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายอันนี้แค่มีคนร้องเรียนมาครับ
จะไปตรวจสอบไหม
เออก็ ก็อยากจะไปนะแต่ตอนนี้มันติดภาระอยู่ทางนี้ไง ไม่รู้ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ก็อยากไปครับแต่ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่แต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปให้ครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่างานนี้มันสืบสาวราวเรื่องได้ไม่ยากเพราะป้ายมันต้องมีการสั่งทำเพราะว่าร้านไม่ทำให้ฟรีหรอกฮะก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาครับทีมข่าวของเรานี่ฮะไอ้ด้านบนภาพนั้นก็คือคือป้ายที่ติดอยู่ตรงวัดคุณดูนะฮะด้านล่างทำป้ายไวนิลให้ด้วย ให้ร้านมาวัดโครงหน้าวัด เดี๋ยวบอกให้ร้านไปวัดให้ครับเอ้ย แอบมาติดนะเมื่อกี้ เฮ้ยแอบมาติดนะอย่างนี้อย่างนี้แอบมา โอเค <laughs> ไม่รู้จะทำภาพเลียนแบบยังไงเลยอะดูสิเนี่ยฮะคือมันมีแชทหมดเลยครับเป็นแชทที่สั่งทำป้าย เนี่ยทำป้ายไวนิลแบบนี้ด้วยนะจะเอาไปติดที่หน้าวัดโอเคค่ะ แบบนี้มันไม่แอบติดแล้วครับมันมีเจ้าภาพในการสั่ง เนี่ยฮะก็เปลี่ยนจากพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนจากป้ายที่เป็นแบบแนวตั้งก็ทำเป็นแนวนอนเป็นป้ายขนาดจริง เนี่ยครับ อ่ะผิดถูกไปว่ากันที่ศาลนะครับทุกวัดควรขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลาโอ้อันนี้น่าจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ฝ่าฝืนเข้าไปทำแบบที่เคยทำในวัดไหนให้ฟ้องศาลทุกจังหวัดอันนี้สุดแล้วแต่นะฮะ เป็นวิจารณญาณของท่านเจ้าอาวาสของแต่ละวัดนะครับว่าจะทำแบบนี้จริงหรือเปล่า ทีมข่าวนั้นกลับไปที่วัดอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็พบว่าเจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามพร้อมกับผอ.สำนักพุทธจังหวัดพิษณุโลก เข้าพบพระครูธีรศาสตร์กิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามสอบถามข้อเท็จจริงกันหน่อย เจ้าอาวาสนั้นยอมรับบอกว่าได้รับภาพส่งต่อจากกลุ่มไลน์แล้วก็มีความคิดเห็นส่วนตัวว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมน่ะ ก็เลยสั่งทำป้ายดังกล่าวอันนั่นแน่ ให้ลูกศิษย์นั้นนำขึ้นไปติดนะฮะ สาเหตุมาจากอินกับกระแสโซเชียลสังคมออนไลน์เรื่องหมอปลายืนยันว่าส่วนตัวไม่ได้โกรธเคืองอะไรเลยซึ่งต้องขอโทษหมอปลาต่อเรื่องดังกล่าวแล้วย้ำว่าพร้อมให้ตรวจสอบเรื่องที่ชาวบ้านนั้นร้องเรียนอีกด้วยลองฟังพระท่านพูดฮะ
ไม่มีอยู่อาตมาก็ดูตามสื่อโซเชียลบ้างโทรทัศน์บ้างนะที่ ออกข่าวกันก็ มีความเห็นพ้องต้องกันในส่วนตรงนั้น ก็เลย คิด เลยสั่งทางร้านทำป้ายให้
ครับ
ก็อินไปตามกระแสแล้วโยมเนาะ
อินไปตามกระแส
ตามข่าวที่มันเกิดขึ้น
หรือว่าเรากลัวว่าเขาจะมาตรวจสอบวัดเราหรือเปล่าครับ
ไม่กลัวโยมคนนี้ไม่กลัว
เพราะเราเห็นว่ามีชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาว่าเห็นว่าภายในวัดก็มีการสั่งหมูกระทะมากินมีการดื่มเหล้ากันอะไรแบบนี้ในงานบงงานบุญงานส่งงานศพเป็นพระที่ดื่มครับผม
ไม่มีอ่ะอาตมาก็ดูตาม
ไม่มีอ่ะนะฮะ <laughs> ไม่มีนะครับคุณผู้ชม ก็ทางเจ้าคณะอำเภอพรหมพิรามรวมถึงเลขานิการเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกคือพระผู้ใหญ่ก็มีมติว่าว่ากล่าวตักเตือนก่อนก็แล้วกันเพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะฮะส่วนเรื่องของเหล้ายาปลาปิ้งเรื่องของหมูกระทะเรื่องของสตรีอันนี้ต้องรอตรวจสอบกันต่อไปเห็นหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะหาเวลาว่างแล้วก็ไปทำบุญที่วัดนี้ด้วยมันจะเกิดเรื่องราวขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องติดตามกันต่อไปจริงๆครับคุณผู้ชมครับเรามาว่ากันต่อครับออกจากวัดกันบ้างดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้อยู่ในวัดกันอีกนานสัปดาห์นี้ข่าวเกี่ยวกับวัดมันดังที่สุดนะฮะก็จะมีคนเอาไปขยายความรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็กำลังจะคิดอยู่ว่าจะขยายความอย่างไรกันดีต่อไปเพื่อประโยชน์ของสังคมเป็นที่ตั้งนะฮะ เราไปกันต่อเรื่องของการ ทุจริตคอร์รัปชันใช่หรือไม่ว่าเกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นอีกแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นในพื้นที่เดิมๆซ้ำๆซากๆนั่นก็คือที่ราชาเทวะ เราไปดูภาพภาพนี้พร้อมกันก่อนฮะ ภาพนี้นั้น ถูกโพสต์โดยเพจต้องแฉ ก็แฉสมชื่อฮะ เอามาโพสต์ไว้หลังจากมีชาวบ้านร้องเรียนบอกว่าเจอซุ้มประติมากรรมลายไทยที่จะเอาไว้ตกแต่งสะพานลอยถูกกองทิ้งอยู่ที่บริเวณทางเข้าซอยกิ่งแก้วสองฮะ ก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าตรวจสอบหน่อยเกรงว่าจะเป็นการผลาญงบประมาณซ้ำกับรอยอะไรครับคุณผู้ชมจำได้ไหมเสาไฟกินรี พอเห็นภาพแบบนี้คุณอรพรพจเนียนทีมข่าวช่องวันของเราลงพื้นที่ทันทีฮะแล้วดูนะครับ ที่เขาโพสต์ไว้เนี่ยเอาอีกแล้วอบต.ราชาเทวะแล้วงบประมาณถึงสามสิบห้าล้านบาทคุณอรพรลงพื้นที่ไปกำลังถ่ายอยู่เนี่ยฮะ ก็ไปเจอจริงๆครับ ไปเจอซุ้มลายไทยถูกปล่อยทิ้งร้างไว้ข้างถนนทุกชิ้นอยู่ในสภาพผุพังแห้งกรอบแค่ผู้สื่อข่าวจับเบาๆเขาบอกว่าบางชิ้นถึงกับแตกหักแล้วก็พังลงมาคือสะกิดเบาๆคือมันกรอบหมดแล้ว น่าจะตากแดดตากลมตากฝนมานานหลายเดือน แล้วก็อีกทั้งยังเจอตลับเมตรด้วยนะฮะแล้วก็ถังสีหลายถังถูกทิ้งไว้เหมือนงานก่อสร้างนี้มันเป็นงานก่อสร้างที่มันยังทำไม่เสร็จนะครับชาวบ้านในพื้นที่นั้นให้ข้อมูลบอกว่าซุ้มนี้ถูกทิ้งมานานกว่าหนึ่งปีอ่ะอันนี้ต้องเชื่อชาวบ้านในพื้นที่บอกนะครับก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำจนสวยงามแต่ เจ้ากรรมครับ ดันถูกระงับไปจนปล่อยทิ้งร้าง ไม่รู้ว่าสาเหตุใดถึงยุติโครงการไปฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่หน่อยฮะ
ปีไปเกือบปีอ่ะเป็นปีอ่ะ
เกือบปี
อืม
ที่ถูกอยู่ตรงนี้
อืมอืมประมาณ
เรารู้ไหมว่านี้คือทำมาเพื่อประโยชน์อะไร
ไม่ทราบ
ผมมาผมก็เห็นเลยนะ
ตั้งกี่ประมาณกี่เดือนกี่ปีจ้าลุง
อืมผมจำไม่ได้หรอกผมมาผมมาผมก็เจอเลยอ่ะ
แล้วก็ แล้วเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาดูมาดูอะไรอยู่บ้างไหมคะ
คือว่ามันหยุดไปเลยอ่ะ
ใครแล้วอันนี้คุณลุงรู้ได้ไง
ไม่รู้นะแต่ก่อนเขาทำ
อืม
ผมอยู่นี่ก็มันจะปีแล้ว
แล้วก็เห็นว่าทำอยู่หลังๆก็คือหายไปเลย
ครับนั่นแหละ
ตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้อะไรแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
อืม ไม่ได้ใช้แล้ว จนมันผุมาแล้วนั่น
เออก็มันผูกบทแล้วอ่ะลุงเขาบอกแบบนี้ทีมข่าวช่องวันตรวจสอบเรื่องนี้ไปยังในอำเภอบางพลีครับคุณสมศักดิ์แก้วเสนา ติดต่อไปในอำเภอระบุสั้นๆบอกว่า ตนเข้ามารับตำแหน่งหลังโครงการนี้ดำเนินไปแล้ว เออก็พูดง่ายๆว่าเพิ่งย้ายมาน่ะ ย้ายมาก็เจอว่ามากองอยู่ตรงนี้แล้วน่ะ เออก็ไม่ใช่ความผิดของไม่รู้ความผิดของใครก็ผมเพิ่งย้ายมานะเนาะ ตนไม่มีส่วนร่วมรับรู้ในการดำเนินการโครงการนี้แต่อย่างใด ให้ไปสอบถามอบต.ราชาเทวะที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเอาละครับ ในอำเภอบอกให้ไปถามอบต.แล้ว นะราชการส่วนภูมิภาคบอกให้ไปถามราชการส่วนท้องถิ่นดูซิ ท่านบอกต่อว่าส่วนตัวผ่านไปผ่านมาจุดตรงจุดนี้ก็เห็นซุ้มถูกปล่อยทิ้งไว้นานกว่าหนึ่งปีในใจยังคิดว่านี่มันร้านอาหารหรือเปล่าโอ้แต่งสวยเชียว หลังจากที่ขอเวลาในการตรวจสอบเรื่องนี้ครับว่ามีการทุจริตหรือไม่ และทีมข่าวของเราไหนๆไปถึงพื้นที่อ่ะ ก็ไปติดต่อปลัดอบต.ราชาเทวะซึ่งรักษาราชการแทนนายกอบต.อยู่นะฮะ จำได้ไหมครับว่านายกอบต.ถูกปลดออกจากตำแหน่งไปก่อนหน้านี้ นายกอบต.ก็คือ ราชการส่วนท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้ง ตอนนี้ออกไป ในระยะเวลาที่จะต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่หรือว่าในระยะเวลาที่ต้องมีการพิจารณาคดีกันปลัดอบต.ก็ต้องรักษาการเป็นหัวหน้าส่วนราชการตรงนี้ แต่ว่าติดต่อไม่ได้ โอ้ มันหลายบาทอยู่อะครับสามสิบห้าล้าน เสียดายนะผมเสียดาย สำหรับโครงการนี้ครับทางเพจนั้นระบุไว้ว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับ การดำเนินงานทำซุ้มสะพานลอยเฉลิมพระเกียรติพร้อมระบบไฟฟ้า สิบเอ็ด จุดติดตั้ง สอง ด้าน โครงการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของอบต.ราชาเทวะใช้งบประมาณราวๆ สามสิบห้า ล้านบาท คำถามที่ต้องตั้ง ดังๆตั้งดังๆตรงนี้ว่า เหตุใดจึงยุติโครงการเรายังไม่ได้บอกนะครับว่าเกิดการทุจริตเกิดขึ้น เราไม่บอกเราย้ำนะฮะ ไม่ทราบว่าทุจริตหรือไม่อย่างไร หรือว่าไม่ทราบว่าไม่มีการทุจริตหรือไม่อย่างไรไม่รู้เลย แต่ตั้งข้อสงสัย มันแพง สามสิบห้า ล้านบาทเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะ ความเป็นอยู่ของราษฎรตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนัก ก็อย่างที่ทราบๆกันดีครับคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ตรวจสอบกันต่อไปผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่เกินพรุ่งนี้ ควรจะต้องมีคนออกมา เพื่อแสดงหลักฐานบางอย่างว่าที่มาที่ไปของไอ้ที่กองอยู่ตรงนี้คืออะไร พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเรามาว่ากันในเรื่องของคดีแตงโมครับคุณผู้ชมครับ คดีคุณแตงโมยังไม่จบนะฮะมี การกำเนิดของคู่ต่อสู้คู่ใหม่ขึ้นมาหลายคู่เหลือเกินรวมถึงกรณีที่คุณอัจฉริยะนั้นบอกว่ามีหลักฐานเด็ดเดี๋ยวจะเปิดออกมาว่าใครเป็นไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังการสร้างพยานเท็จช่วงหน้ากลับมาว่ากันครับ